วันนี้ออกจากบ้านมาประมาณ 8:30 เพื่อที่จะไป Schneider Factory เพราะว่าวันนี้มันเข้าฟรี แต่ว่าเราต้องไปเอาบัตรก่อนล่วงหน้า แม้ว่าเขาจะเปิดตอน 10 โมง แต่เราต้องไปให้ถึงประมาณสัก 9 โมงครึ่ง เพราะว่าคิดว่ามันมีจำนวนจำกัดไง ถ้าเกิดว่าเราไป 10 โมงตรงเลยเนี่ย ไม่น่าจะได้ แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้บัตรฟรีไหม
เอ๊ะ
top 3 ของที่ที่จะต้องไปใน Krakow เลยนะ มาถึงตอน 9:11 แต่ว่าเขายังไม่เปิดประตูว่ะ นี่เขาบอกว่าวันจันทร์เปิด 10 โมง ตรงนั้นคือ restaurant จ้า ยังไม่เปิดนะจ้า
เดี๋ยวจะลองก็เปิดช้าจ้า
ตอนแรกนึกว่าเป็นที่จอดจักรยาน แต่ตรงนี้ป้ายเขาบอกว่าห้ามจอดจักรยาน ก็เลยเอ้าไม่ให้จอดจักรยานแล้วทำที่จอดจักรยานมาทำไมวะ อ๋อ มันเป็น museum art มันเป็น art ไง ออฟจะขโมยจักรยานเหรอ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 แถวยาวแล้วจ้า และเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ นู่นเดินมาเป็นพรวนเลยนั่นคืออะไรอ่ะ เดินมาเป็นกลุ่มเลย โอ้ตายละ และนี่ก็คือแถวตอน 9:50 ยาวมาก เข้ามาแล้วก็รับบัตรตรงนี้ Two ticket please.
Thank you
Dziękuję
Thank you
10:30 มีเวลาบอก
บอกรอไปด้วย
เราได้ตั๋วตอน 10:30 แต่ว่าเขาก็เข้ากันแล้วอ่ะ เราก็คงเข้าได้เลยมั้ง มาคู่กันเลยเลย เจ งคุเยล
Thank you
แล้วก็ที่นี่เขามีเจาะรูด้วยเพื่อที่จะไม่ให้แบบไปขายต่ออะไรเงี้ย
อ๋อแถมยังเอาอะไรมายิงด้วยแล้วก็ช้อนรูด้วย <laughs> สองระบบ
เขาปีนบันไดเพื่อที่จะไปผลักรูปปั้นให้มันล้มเลยนะ
เฮ้ยทำไมทำเงี้ย
นี่เนี่ยล้มแล้ว รูปปั้นพวกนี้ก็ถูกทำลายหมด
เหมือนทำลายความภาคภูมิของชาวเมืองจะได้อยู่ในการปกครองได้
เพิ่งสังเกตนะว่าที่พื้นเขาทำเป็นสัญลักษณ์ nasi ให้เราเหยียบย่ำด้วยนะ
เออนั่นสินี่เนี่ย
นี่
ชื่อสถานีรถไฟยังเปลี่ยนเลยปกติจะเป็น Krakow โกลนี่ใช่ไหมที่เป็น Krakow ฮับบานฮอฟแบบภาษาเยอรมัน
มีใครเอาของมาทิ้งแถวนี้ด้วย
อันนี้ก็คือการจัดฉากด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ดูเอาของมาทิ้ง Schneider Factory ที่เราอยู่ก็คือตรงนี้ เขตเกตโต้ก็คือตรงนี้ ส่วน พลาโชแคมป์ก็คือตรงนี้
อ๋อสถานที่ส่งคนไปขัง
คือคนไปขังตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วให้มาทำงานที่เนี่ยเหรอ
เออ นี่คือเขตโรงงานของเขาเลย
ก็ Wawel Castle อยู่ตรงนี้ เขาให้เดินเหยียบหินเลยอ่ะ อันนี้ก็คือ จำลองค่าย นี่มันเป็นวิดีโอแบบ secret เลยนะ มีคนแอบถ่ายอะ
เพราะว่าสมัยนั้นคงไม่มีใครรู้ว่าในค่ายกักกันเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็คงต้องแอบถ่ายตอนที่ไม่มีใครอยู่
แหมแต่กล้องสมัยก่อนมันก็คงไม่ได้เล็กๆเนาะ จะแอบถ่ายยังไงได้ล่ะ
ก็ต้องทุ่มเทมาก แถมถ่ายมาแล้วก็ไม่ได้เป็นไฟล์ในกล้องหรืออะไรก็ต้องเป็นม้วนฟิล์มใช่ไหม
มีกุญแจด้วย มีแว่นด้วย มีกุญแจอีกอันนึง
มี กีบรองเท้า หรือส้นรองเท้า
กีบม้าหรือเปล่า
อ๋อกีบไอ้ม้าอะไรวะเท้าเล็กจริง
มีที่อบผมด้วยอ่ะ
นี่มันหม้อต้มหัวหรือว่า
อย่าบังดิ อันนี้ที่ดัดผม
กับ Krakow เนี่ยพวก nasi ไม่ได้ทำลายเมืองทำลายแค่บางจุดยังไม่ได้ทำอะไรกับคนที่นี่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่ว่าให้เป็นคนงานที่จะทำงานให้เพราะว่าที่ Poland เนี่ยเหมือนเป็นกันชนระหว่างเยอรมนีกับรัสเซียใช่ไหมมีการเตรียมการสร้างป้อมปราการหรือสร้างอะไรหมายถึงว่าทำเพื่อที่จะรองรับว่าเผื่อรัสเซียบุกมาคือทำที่นี่ไว้เป็นด่านป้องกันรัสเซีย
อันนี้มันเป็นเหมือนหนังสือเนาะเหมือนกระดาษไหม้เหมือนมีกลิ่นไหม้อยู่ด้วยอ่ะเขาใส่กลิ่นไหม้ด้วยปะ มาเอาของที่ล็อกเกอร์มีทั้งหมด3ชั้นแต่มีหลายห้องมากเดินจนเมื่อยเลยอ่ะเราเข้ามาตอน 10 โมงกว่านะตอนนี้เที่ยง50
เกือบ3 ชั่วโมง
โอ้โห นี่คือเข้าฟรีนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ฟรีก็คงอยู่จนปิด
โอ้โห
Schindler Factory เนี่ยเอาว่าน่าจะเรียกว่าเป็น museum ประวัติของเมือง Krakow ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซะมากกว่า มันมีความสำคัญตรงที่ว่า ในช่วงสงครามเนี่ยชาวยิวเนี่ยถูกกวาดล้างเยอะใช่ไหมโดย nasi สงครามโลกครั้งที่2นะแต่ว่าที่เนี่ยกลับเป็นที่ที่รับคนยิวไว้ทำงานแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจนกระทั่งว่าเจ้าของอ่ะก็คือชื่อชไนเดอร์ใช่ไหมซึ่งอย่างที่ว่าเอ๊ะชไนเดอร์นี่เป็นชื่อเดียวกับแบรนด์เครื่องทำน้ำอุ่นของเยอรมันป่าวะ
เวลาเราขึ้นลิฟต์น่ะ
อะไรนะลิฟอ๋อลิฟก็ชไนเดอร์หรือว่ายังอยู่จนถึงทุกวันนี้ไหมก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ ก็คือเขามีบุญคุณกับชาวยิวที่นี่มาก จนกระทั่งขนาดเขาตายไปแล้วก็ยังมีรุ่นถัดๆไปของคนที่ถูกเขาช่วยไว้เนี่ยก็คือยังมาเคารพหลุมศพเขาอยู่เลยคือเมือง Krakow เนี่ยช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่2อ่ะกองทัพ nasi ก็เข้ามายึดที่นี่คือเขาจะยึดทั้งประเทศ Poland นั่นแหละเพราะว่าเขามีศัตรูไง nasi ก็คือจากเยอรมนีใช่ไหมเขามีศัตรูทางซ้ายกับทางขวาใช่ไหมเอาพูดถึงทางขวาก็คือรัสเซียแล้วก็เขาก็กะจะยึด Poland เนี่ยเอาไว้เพื่อเป็นกันชนกับรัสเซียฉะนั้นเขามายึดที่นี่เขาไม่ค่อยได้ทำลายอะไรมากเพราะว่ามายึดก็คือเพื่อที่จะใช้เป็นป้อมปราการใช้เป็นแหล่งผลิตเสบียงแหล่งผลิตอาวุธเอาไว้ต่อต้านฝั่งขวาคือพวกรัสเซียใช้เป็นทางผ่านของทหารเยอรมนีไปรัสเซียแต่ทีนี้คือเขาก็ปฏิบัติกับชาวเมืองก็คือเหมือนเอานึกถึงตอนที่ไป Museum อะไรที่มาเลเซียที่ตอนนั้นช่วงนั้นญี่ปุ่นมายึดมาเลเซียน่ะอันนี้พอเยอรมนีมายึดโปแลนด์เนี่ยก็ทำคล้ายๆกันก็คือเปลี่ยนชื่อสถานที่จาก Kraków โกลนี่ชื่อสถานีรถไฟนะเป็น Krakow ฮัฟบานโฮฟ
Krakow
เป็นภาษาเยอรมันเนี่ยสถานีรถไฟเปลี่ยนชื่อถนนเป็น Straße อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมายถึงคำแปลว่าถนนนะแล้วก็ให้เด็กนักเรียนเรียนภาษาเยอรมันแล้วก็ถ้าเป็นชาวโปแลนด์เนี่ย เขาก็จะให้ทำงานโดยที่ห้ามเปลี่ยนงานแต่ยังได้รับค่าจ้างในที่เขากำหนด แต่ถ้าเป็นชาวยิวซึ่งมีจำนวนมากที่นี่ด้วยบางคนก็เป็นถึงระดับใหญ่โตอะไรของเมืองนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นชาวยิวเนี่ยไม่เว้นก็คือแบ่งไว้ส่วนหนึ่งไว้เป็นแรงงานระดับล่างที่นี่โดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างเลยให้ทำงานใช้แรงงานนะจะใหญ่โตแค่ไหนคุณต้องมาทำงานใช้แรงงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างเลยและชาวยิวอีกส่วนหนึ่งก็คือถูกกันไปอยู่นอกเมืองแล้วก็ใครต่อต้านก็ส่งไปค่ายไปแคมป์ไม่ใช่ไปแคมป์ลูกเสือนะใครเคยไปเบอร์ลินอ่ะซักเซนเฮาเซน concentration camp อันนั้นคือต่อต้านหนักมากส่งไปที่นั่นเลยต่อต้านน้อยหน่อยอยู่แถวๆนี้ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงชีวิตชาวยิวก็คือถูกส่งไปทรมานนั่นแหละใครต่อต้านอ่ะเราจะเห็นรูปคนถูกแขวนคออะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วทีนี้คือคนแรงงานก็คือจะถูกใช้งานอย่างข้องเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายอะไรโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างแต่ที่เนี่ยเขาก็คือเหมือนแอบช่วยในแง่ที่ว่าคือรายได้อะเข้าใจว่าพวกทหารเนี่ยมายึดครองส่วนหนึ่งก็น่าจะคอร์รัปชันด้วยเพราะว่าเงินเดือนแทนที่จะจ่ายให้คนทำงานใช่ไหมที่เป็นชาวยิวเนี่ยนะปรากฏว่าไปจ่ายให้ทหารแทน เขาบอกว่าผู้หญิงหัวละ4 สวอเทต่อวันหรือต่อเดือนไม่รู้อะถ้าเป็นผู้ชายก็5อย่างเงี้ยไม่ได้จ่ายให้แรงงานจ่ายให้ทหาร <laughs> ทหารเยอรมันที่มายึดครองเนี่ยส่วนแรงงานไม่ได้ค่าจ้างอะไรเลยแต่ว่าที่นี่เขาคงจะตามกฎที่ทหารวางไว้คือให้เงินไม่ได้แต่ว่าให้อาหารให้ยาหรือการรักษา ก็คือทำให้แรงงานยังคงรอดชีวิตเพราะว่าถ้าทำงานอันตรายไม่ได้ค่าจ้างเนี่ยก็มีแต่จะต้องเสียชีวิตไปใช่ไหมแต่นี่คือแรงงานที่นี่ก็ความเป็นอยู่ก็โอเคกว่าที่อื่นแต่ภายหลังก็คือเจ้าของเองก็อาจจะทน อะไรต่างๆกฎระเบียบที่นี่ไม่ได้ สถานการณ์ก็แย่ลงด้วยเยอรมันกำลังจะเพลี่ยงพล้ำสุดท้ายย้ายโรงงานไปอยู่เช็กรีพับลิกไปแล้ว ที่นี่ก็เลยกลายเป็น museum อะไรไปแทนคือตอนแรกสุดอะก่อนเยอรมันมายึดครองที่นี่ก็ต้องเป็นของคนที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมหมายถึงโรงงานเนี่ยแต่พอเยอรมันมายึดครองปุ๊บเนี่ยคือที่ชไนเดอร์เนี่ยเขาเหมือนเป็น agent คนหนึ่งของกองทัพ nasi ไงแต่ว่าเป็น agent ที่อาจจะพอมีจิตสำนึกอยู่บ้างพวก agent ก็เหมือนเราเรียกว่านายทุนก็ว่าได้นะก็มายึดครองกิจการต่างๆของที่นี่รวมทั้งตัวเขาเองด้วยก็มายึดไงคือเหมือนว่าเขาเตรียมจะแปรรูป โปแลนด์ให้เป็นเขตหนึ่งของประเทศเยอรมนีไปแล้วอะถ้าเยอรมันไม่ได้แพ้สงครามเร็วเนี่ยนะโปแลนด์อาจจะถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเยอรมนีเยอรมนีอาจจะกว้างกว่าที่เห็นเป็น2เท่าแล้วก็เป็นไปได้
เขาถึงขั้นมาตั้งโรงเรียนตั้งอะไรหลายๆอย่างให้มันเหมือนที่เยอรมนีเลย
ลองคิดดูขบวนการผนวกดินแดนก็คืออย่างสมมตินะว่าประเทศเราโดนยึดใช่ไหมสมมติคนยึดก็คือเปลี่ยนละไอ้ใครที่ระดับสูงนะจับประหารให้หมดใครที่หนังสือเรียนหรือสื่ออะไรต่างๆให้เสนอข่าวแต่ของคนที่มายึดครองภาษาก็เปลี่ยนกิจการอะไรก็ให้คนของประเทศที่ยึดครองเนี่ยมายึดให้หมดเลยพวกประชาชนก็คือทำงานใช้แรงงานอย่างเดียว
รูปปั้นอนุสาวรีย์ก็ทำลายให้หมด
แล้วก็การศึกษา ทำลายความภาคภูมิให้หมดแล้วก็การศึกษาก็คือให้เด็กเรียนเป็นภาษาของประเทศที่มายึดครองไปเดี๋ยวผ่านไปอีกไม่กี่ปีเด็กโตมาก็คือพูดภาษาเดิมไม่ได้ละก็กลายเป็นคนของประเทศนั้นไปโดยสมบูรณ์ด้านเนื้อหาถ้าไม่อ่านวิกิมาเนี่ยก็คงไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าทางด้านของการจัดแต่งอ่ะถือว่าดีแค่เดินผ่านๆนะยังใช้เวลานานเลย
ดีมากด้วยนะเป็นทั้งศิลปะทั้งความรู้ทั้งข้อมูล
อ่า คือตกแต่งดีมาก
คือนี่เราข้ามมากแล้วนะ
คล้ายๆกับ Museum ลูฟที่เราไปปารีสคือไม่ได้บอกว่าระดับนั้นแต่หมายถึงว่าแบบแรกๆเราก็ดูเจาะลึกใช่ไหมพอหลังๆปุ๊บโอ้กูเดินผ่านอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันเยอะเยอะเกิน
มันมีในโรงหนังให้ดูด้วยไงแต่ว่าเราก็ดูได้แค่สักระยะหนึ่งถ้าดูต่อไปอาจจะหลับได้
ไปนั่งหลับอยู่ <laughs> คือสถานที่ดีดีดีมาก
ก็มีหลายส่วนเห็นปะค่าเข้าเนี่ย32นะ32สวอเทนี่คุ้มมากอ่ะ
ใช่ก็ประมาณ ไม่ถึง300ถือว่าคุ้มน่ามาถ้ามีเวลา
แล้วก็วันจันทร์10
ถ้า
โมงฟรีแต่ต้องมาก่อนนะมาก่อน10 โมงนะ
คือที่อื่นเขาจะแสดงจำนวนไว้เลยว่าตั๋วฟรีเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ขึ้นอย่างกับว่าฟรีตลอดทั้งวันอย่างนั้นแหละแต่ยังไงก็
ไม่หรอกกี้ว่าน่าจะจำกัดเพราะว่าในเว็บเขาก็บอกว่ามีจำกัด
อ๋อในเว็บบอกอ๋ออ๋อต้องมาก่อนนะเริ่ม10 โมงใช่ไหมอาจจะต้องมาสัก9 โมงอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเราก็ประมาทไงมาเร็วปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ได้เข้าแถวเว้ยเดินเล่นเดินไปเดินมาเอ้าแถวคิวยาวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็รีบมาต่อคิวไว้ถ้าไม่ได้มาต่อคิวนะพอหลังจากต่อคิวพอสักพักหนึ่งโอ้โหแถวยาวขึ้นกว่าของเดิมไปอีก3 เท่า4 เท่าอ่ะ